ถ้าลอง คนที่ติดของในประเทศไทยตอนนี้10 คนแล้วนี่คือการดูแลเราจะยังไงกันต่อไป
เรารักษาเขาทุกคน
นะ
ตอนนี้คนที่ติดเชื้อ ที่เราพบทุกคนก็ได้รับการนำตัวมาที่โรงพยาบาล ในแต่ละจังหวัดนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราคาดการณ์ไว้แล้วล่ะว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้
ทีนี้คนใกล้ชิดเราสามารถตามตัวมาได้หมดหรือยังอะคะ
ก็แบ่งเป็นคนที่ สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงที่ใกล้ชิดมากๆก็พบเยอะแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีการตรวจ เชื้ออะไรต่างๆส่วนใหญ่ยังไม่พบอะไร
อืม
นะแต่ว่าก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่
อืม
วันนี้อาจจะพบมีการติดเชื้ออย่างที่บอกไง คนเหล่านี้เนี่ยที่เดินทางกลับเข้ามาประเทศเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าตัวเองป่วย นะครับรู้ว่ามีการติดเชื้อมากๆในฝั่งนู้นตรงท่าขี้เหล็ก
อืม
กลับเข้ามา ก็แทนที่จะมาหาหมอมาพบแพทย์มาแสดงตนยัง พวกนี้มีหน้าไปเที่ยว นะ ไร้ความรับผิดชอบแล้วก็ยัง ขึ้นรถขึ้นลาอะไรต่างๆอย่างที่บอกคนเหล่านี้เนี่ย ทำความสูญเสียให้กับบ้านเมืองอย่างมหาศาลแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะเราก็ต้อง
อืม
ตามล้างตามเช็ดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
เรื่องของการที่จะเอาจริงเอาจังเรื่องการดำเนินคดีกับคนเหล่านี้นี่เรา
พอบอกจะเอาจะดำเนินคดีก็มีการบอกว่าเดี๋ยวคนมันก็หลบเข้าไปอีกก็ไม่รู้จะจุดลงตัวมันอยู่ตรงไหนแต่ก็ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเราก็คือก็อย่างนี้แหละครับตามเก็บไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
มี อืม
เราทำได้เฉพาะเรื่องของการสอบสวนโรคการนำตัวผู้ป่วยมา รับการรักษาพยาบาลการให้ ความเข้าใจความตระหนักกับพี่น้องประชาชน แต่ก็คงต้องขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานปกครองว่าต้องช่วยกันปิด
ดูเรื่องการลักลอบ
โอกาสในการลักลอบเดินทางเข้าเมืองให้มากที่สุด
อืมคือทุกวันนี้ก็
ตอนนี้ก็พี่น้องอสม.หรือแม้กระทั่งประชาชนก็ต้องช่วยกันดูแลว่า ต้องถามละคนแปลกๆอยู่ดีโผล่หน้าเข้ามาเนี่ย มาจากท่าขี้เหล็กหรือเปล่า
อืม
นะ
คือภาพรวมตอนนี้เรายังสามารถควบคุมได้ใช้คำนี้ได้ไหม
ควบคุมได้ ควบคุมโรคได้ ติดตามหาผู้ป่วยก็ยังได้อยู่ก็ยังเจอกันทุกคนนะครับ ในดีที่สุดตอนนี้ แสดงสปิริตมาเลยกลับมาจากท่าขี้เหล็กมาเข้ามาที่โรงพยาบาลทุกคนเลยแล้วบอกตัวเองเพิ่งกลับเข้ามานะแล้วก็จะได้ให้ข้อมูลว่าตัวเองไปไหนมาบ้างพบใครมาบ้างแล้วเราจะได้ ขยายผลนำคนพวกนั้นมา แต่อันนี้ก็อย่างที่ผมเรียน ก็คือการ สิ้นเปลืองทรัพยากรของชาติเยอะมากแต่ว่าเอาละมันเกิดขึ้นแล้วก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่ารีบเข้ามาบอกนะครับ มาแสดงตน แล้วก็บอกว่าตัวเองสัมผัสอะไรใครกับใครมาบ้าง แล้วก็อย่าไปกังวลมัน เราไม่ตั้งใจที่จะไปดำเนินคดีหรือว่าอะไรทั้งสิ้นยิ่งเข้ามาแสดงตนก็ยิ่งถือว่ามาทำประโยชน์มาทำคุณงามความดีแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือทุกประการทุกอย่างเต็มที่เราไม่เอาพวกเขาไปดำเนินคดีไปเข้าคุกหรอกความพร้อมของเขาคือไม่ใช่มาพร้อมแบบ มาพร้อมที่จะมารักษาคนเห็นแก่ตัวพวกนี้เท่านั้นเอง
รวมตอนนี้ที่เรา
นี่ถึงบอกว่า ปลาเน่าตัวเดียวทำให้ปลาเหม็นหมดทั้งคอกเลยโบราณเขาว่าไว้